ครับมื้อนี้ครับพ้อกับผมคนหลังคันเนี่ยครับ มื้อนี้สิมาหาหาหอยครับ หาหอยอยู่แยกกระทิงลายมื้อนี้ มื้อนี้วันศุกร์ น้ำลงเต็มที่อยู่สี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มครึ่งครับ ลงอยู่ศูนย์จุดเก้ามื้อนี้ ตอนนี้มาประมาณสองทุ่มแล้วมานั่งท่าท่าให้น้ำลงก่อน เบิ่งบรรยากาศ หากลางคืนมันดีมันดีกว่ายามเว็นมันบ่ไหม้ยามเว็นมันไหม้มันร้อนแดด
ตรงไหนดำ
มาดำหมดอะ กลางคืนมันบ่ไหม้คือยามเว็นยามเว็นร้อนบ่ไหว
ใช่ มันก็จะมันก็จะแบบ
เอาไว้ก่อนที่ยังไม่หิว เวลาขึ้นมามันหิว
พี่กินนั่นกินนี่
เอาเบียร์ขวดนั้น
อิ๋วเอานี่ไหม
เบียร์ขวดนั้นคุณหมดยัง ฮะ
หมดแล้ว
เจ๊กหมดยัง
หมดแล้ว
ต้องย่างลงไปครับ ย่างลงไป ไปแล้ว กลางคืนดีมันบ่ไหม้ครับ เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ ถ้าถูกมันสิดังแก๊กเลยครับ ถูกหอย เคลียร์เป็นสักพักหนึ่ง มื้อนี้คนบ่หลายปานใดครับ เพราะว่าน้ำลงดึกคนบ่หลาย นั่งเคลียร์ไปเรื่อย เว้ากันไปเรื่อย ถ้าทัพพีมันสิ เสียงมันสิดังครับมันสิสัมผัสง่าย ถูกมันสิดังแก๊กโลด บ่ค่อยพ้อมื้อนี้ ห่างตัวนี้พ้อแล้ว หอยแบบนี้เขาเอิ้นหอยกระปุ๊กครับ แต่เปลือกลื่นๆเขาเอิ้นหอยตลับ หอยกระปุ๊กครับ ต้องเตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมครับ เก้าอี้พร้อม เพราะปวดหลังนั่งโดน ถุงมือ ของเคลียร์ เนี่ย เวลาอยู่มันสิอยู่เป็นกลุ่ม ตัวพ่อนั้นสิอยู่เป็นกลุ่ม มันสิหาได้เฉพาะช่วงน้ำลงครับ เราต้องเบิ่งตารางน้ำแล้วเราก็มาตามตารางน้ำ เอาไปผัดก็ได้ครับ เป็นนึ่งก็ได้ เวลาผัดนี่บ่ต้องใส่ของที่มันเค็มเลยครับ เพราะว่าหอยนี่มันเค็มอยู่แล้ว โอ้ หน่วยใหญ่หน่วยนี้ หน่วยเดียวหน่วยบักใหญ่หนึ่ง ได้แล้วก็สิมาล้างครับบัดนี้ สิล้าง แล้วเอาน้ำกรอกน้ำทะเลไปนำครับ กรอกน้ำทะเลไปแช่ครับ เพราะมันถูกน้ำจืดบ่ถูกน้ำจืดมันตาย เราต้องกรอกเอาน้ำทะเลไปนำ ไปขังให้มันคายครับ กรอก กลับแล้วครับบัดนี้ หกทุ่ม
ไหนเลขหก เลขศูนย์เลขศูนย์
หกทุ่มพอได้กินครับมื้อนี้